ครับผม หาสมบัติครับพี่น้องมัน สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่างอรุณคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
ว้าขอเว้านำ
ครับมากับลูกชายมหาสมบัติครับผม ช่างอรุณพามหาสมบัติครับมัน หาสมบัติเดินโรงเรียนนี่แหละครับ เลาะเบิ้งพี่น้อง มือสมัครเรียนพี่น้องยืมเครื่องเพิ่นมา เอาครับผม เลาะเบิ้งครับผม ยังมันยังบักหินกระดัง เห็นบ่เตอร์ถ่ายรูปได้บ่
ได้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  ได้ได้ได้
เดี๋ยวอีพ่อเฮ็ด ครับผมมื้อนี้มาหา สมบัติกันครับผม อยู่เดินโรงเรียนบ้านเฮาครับเอาลองเบิ่งครับจะได้ ของมีค่าบ่ครับมื้อนี้นะ ลองเบิ่งครับผม ดังบ่ ตูตูตาตาดบ่ โอ้ยฝาฝาเบียร์พี่น้อง ครับ ขุดเบิ่ง ขุดดูขุดดู คืออะไร มันมีแนวสี่จุดพี่น้อง เดาซุ่มมาเลย เอาเก็ดเก็ด มีแนวสี่จุด มีสมัครเรียนพี่น้องลองเบิ่ง ขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยจะอยู่แก่ไหนเศร้าไปพี่น้อง โอ้ย ซองขนมพี่น้อง เหี่ยวอีกแล้วไป ไปซองขนมพี่น้อง นะครับผม
โอ้ย ฮะ
ดังนะครับผมเอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลูกเต๋อเป็นคนตื้อเด้ ฮะ
คือหยังพี่น้อง
มันยังไม่น้อง
ขากล้องก็ไม่ได้เอามาบัดนี้ โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง
ฮะ
นี่เงิน
โอ้
ห้าบาท
ห้าบาท
โอ้มันมันพี่น้อง
ห้าบาท เอา
เดี๋ยว หาตัวไปครับได้ห้าบาทแล้ว
อ๋อตัวไทย
เอาถืออันนี้ไทยไทยได้อยู่บ่ล่ะครับ
ได้ได้ได้
นี่จังน้อยครับเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว เหรียญหนึ่งครับ ไม่รู้เหรียญหยังครับผม เก่าหรอครับ เหรียญห้าบาทมั้งครับ ดังติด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  โอ้เอา เหรียญที่สองมาแล้วครับ เลาะสนามเด็กเล่นนี่นะครับ เนาะ ดังอีกแล้ว
มาได้เร็ว
ดังซื้อนี่นะครับผม หาเบิ่งก่อน ดังตึ๊ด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 
พ่อตัวอยากทายเนี่ย
โอ้พอแล้วพี่น้อง เหรียญยังนะครับพี่น้องเหรียญสิบพี่น้อง
เล่นเซฟ
เหรียญสิบรัชกาลที่เก้าโอ้ครับผม
เฮ้ย
มันๆแล้วครับ
จบ
เอา พบแล้วพบแล้ว
พบแล้ว
นะครับผม ดังอยู่นี่นะครับ ลองมึงเหรียญบ่ เก็บเล็กผสมหน่อยไปเนี่ยพี่น้อง มือกับบังขากล่องไปว่า หึ เหรียญยังพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เห็นแล้วพี่น้อง ได้ครับเหรียญบาทพี่น้อง เอาจะไปคัดเบิ้งพี่น้อง มันๆเลยครับ
ไอ้พ่อ
นับลงแล้วครับเอา ติดตามชมบ้างครับ ครับผม
ไอ้พ่อจะลงครู
หืม
จุคุณครู
คู่อยู่ไหน
อยู่รถ
ครับผม
จูบดีเลยตุ๊ด
ครับผมนึกว่ามันเหรียญพี่น้อง ฝา ฝาโคก เอาครับผม หาต่อไปครับผมคำละจังหน่อยพาลูกเมื่อเลยครับผม เห็นที่แรกมันทองคำพี่น้อง <laughs> ว่า ดังบักแห้งนึงพี่น้อง ได้ทองคำแล้ววันนี้
เตะทองคำไหม
เอาขุดดูลูก เอาขุดดูขุดขุดขุดเอา
เอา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 มาไหม
มึงมึง ได้ทองคำไงเดี๋ยววันนี้ พูดพี่น้อง โอ้พูดอะ
คุณแก่
ลูกกุญแจใหญ่พี่น้อง มันมันครับเอาเก็บเก็บใส่กระเป๋า
เอาบ่บ่มีเป๋า
ครับผม สำหรับผลงานมื้อนี้ครับผมของการหาสมบัติของของช่างอรุณครับผม ได้ผลงานมาพอสมควรครับผม ได้ของใหญ่ครับเอ้ยผมดีใจเบิดว่ามันทองคำครับผม เอาครับ ขอต่อสู้ครับเหรียญสิบ สองเหรียญครับผม เหรียญใหม่
สองเหรียญครับ
นะครับเหรียญห้าบาทสี่เหรียญเหรียญบาทหนึ่งเหรียญครับผมครับ เล็กยังมุครับอันหนึ่ง ขนาดหาบกี่ชั่วโมงนะครับมื้อนี้ ได้เงิน มาพอสมควรครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างอรุณก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับผม การหาสมบัติของเราครับผมหาแล้วเดินโรงเรียนบ้านเฮานี่แหละครับผม เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างอรุณก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับ ช่างอรุณก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ